สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เราจะพาเพื่อนมาย้ายต้นกล้ามะเขือเทศ เป็นต้นกล้ามะเขือเทศที่เราเพาะกล้าจากเมล็ดพันธุ์ที่เรา ซื้อมาทานเนาะซื้อมาทาน เราซื้อมะเขือเทศมาเสร็จแล้ว มะเขือเทศลูกก็เริ่มจะเน่า เราก็เอาเมล็ดพันธุ์มาโรย เมล็ดพันธุ์มาโรยนี่คือเมล็ดพันธุ์ที่เราโรย3ลูกเป็นเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศลูกท้อ ตอนนี้อายุต้นกล้าก็10วัน เขาเริ่มมีใบที่3ที่4เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ10วัน งามมาก นี่คือต้นกล้าที่เราเพาะกล้าโดยที่เราไม่ต้องใช้พีชมอสนะเราใช้ขี้เถ้า ถ่านทำการเพาะเมล็ดพันธุ์ ปรากฏว่า งามดีงามมากต้นกล้าแข็งแรงดี เราก็จะมาย้ายต้นกล้าของมะเขือเทศในวันนี้และเราก็จะมาแชร์เรื่องดินเนาะการที่เราปรุงดินเราจะปรุงดินก่อนที่ จะย้ายต้นกล้า นำไปปลูกเราต้องปรุงดินก่อน นะ ต้นกล้าเรางามงาม เสร็จแล้วเราเตรียมดิน ดินที่อยู่ในกระมังเนี่ย1ส่วนเป็นดินหมักใบไม้ นะเป็นดินหมักใบไม้ และ สิ่งนี้ ก็เป็นขี้เลื่อย เราจะนำอัตราส่วนเท่าๆกัน มาผสมกัน นะคะเพราะว่า เราต้องการให้ ดินที่นำมาเพาะเมล็ดพันธุ์ เพาะต้นกล้าเนี่ย นำมาปลูกต้นกล้า ให้มีความ ร่วนซุย ซึ่งเราก็จะใช้ความร่วนซุยจาก ขี้เลื่อย ในดินหมักใบไม้เนี่ยจะมีธาตุสารอาหารที่สมบูรณ์มากๆนะคะดินหมักใบไม้เนี่ย เพราะว่าจะเป็นดินที่ มี ทั้ง ไนโตรเจนนะโพแทสเซียม แคลเซียมนะที่ได้จาก ใบไม้ นี่คือการ ทำ ดิน ปลูกนะทำดินปลูกต้นกล้า เราน่ะจะปรุงดินเองทุกครั้ง ที่เราจะปลูก ไม่ว่าเราจะปลูก เพาะเมล็ดพันธุ์หรือเราจะ เลี้ยงต้นกล้าก่อนนะคะเราต้องปรุงดินก่อนปลูก เรามีตัวช่วย ก็คือ น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าว เราก็จะ ผสมลงไป ในดิน ผสมลงไปในดินที่เราจะนำมาปลูก เราจะสร้างความชื้น ให้กับดิน พอประมาณนะเราจะไม่ให้ดิน มีความชื้นมากเกินไป เพราะว่า จะทำให้ต้นกล้าเน่า ความชื้นเราไม่มีมาตรวัด ไม่มีเครื่องวัดนะ แต่ว่าความชื้นเราใช้วิธีการ กำดู นี่เป็นดินหมักใบไม้ เพื่อนจะดูว่าเขาจะมีความร่วนซุย ดีมาก ไม่แข็ง เหมาะที่เราจะนำมา ปลูกต้นกล้า นะคะ นี่เราผสมเรียบร้อยนะเพื่อน พอเราผสมเรียบร้อยเราจะ ดูอัตราส่วนของความชื้นเราทำอย่างไร เราก็ใช้วิธีการกำแบบนี้แล้วดิน ถ้าเรากำแล้ว นะเนี่ยความชื้นประมาณนี้นะคะ ไม่มีน้ำมากเกินไปนะ เนี่ย คือถ้าเรากำแล้วเนี่ย ดินไม่ได้แบบ แฉะจนเป็นก้อนเนาะ เนี่ยมีความชื้นอยู่ประมาณนี้ นะ เนี่ยจะเพิ่มความชื้นไปอีกนิดนึงก็คือใส่น้ำซาวข้าวลงไป ให้เขามีความชื้นอีกนิด นะคะ ก็ประมาณนี้ นะคะ กำแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีแบบแตกตัว นะกำแล้วยังเป็นก้อนอยู่ประมาณนี้ นี่คือความชื้นที่พอเหมาะนะคะ เสร็จแล้ว เราจะใช้ถุงแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำการ ตวงดินให้เรียบร้อย นะเราก็ จะพาเพื่อนมาย้ายต้นกล้า และนี่คือดินที่เรา ปรุงดินแล้ว แล้วก็บรรจุใส่ใน ซองดำซองเพาะต้นกล้าซองเลี้ยงต้นกล้านะคะ ซึ่งก็ เราได้ปรุงดินแล้วก็เตรียมที่จะเพาะ เลี้ยงต้นกล้าของมะเขือเทศลูกท้อที่เราได้เพาะจากเมล็ดพันธุ์ที่เรา ซื้อมาทานแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์เป็นโรยไปหว่านเอาไว้นะคะทั้งหมดนี้ก็มี20 ซอง 20 ซองที่เราเตรียมที่จะขยายต้นกล้ามาลงปลูก แล้วก็เป็น ดินที่เราปรุง จากดินหมักใบไม้ผสมขี้เลื่อย นะ ซึ่งจะใช้เป็นดิน ปลูกต้นกล้าของมะเขือเทศ การเตรียมดินเนาะ เตรียมดิน ในซองถุงแบบนี้ นะ เพื่อจะทำการย้ายต้นกล้าของ มะเขือเทศตรงนี้ ต้นกล้ามะเขือเทศเราสวยงามมากเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือต้นกล้า10 วัน เราก็จะพาเพื่อนมาย้าย ต้นกล้าในวันนี้นะคะ นี่คือต้นกล้ามะเขือเทศที่ เราใช้ขี้เถ้าเพาะกล้านะเพื่อนๆนะ ขี้เถ้าที่เราเผาถ่านแล้วก็ ที่เราได้ทำ เผาวัชพืช นะ ที่เรา เก็บทำความสะอาดในสวน ให้เพื่อนดู รากเยอะมากเนาะ นี่คือรากของ มะเขือเทศ ต้นกล้า นี่คือต้นกล้าที่ เราได้เพาะจากเมล็ดที่เราได้ ซื้อมาทานนะเพื่อนนะ เพื่อนดูราก ซื้อมาทาน แล้วก็ ลูกเน่า เราก็เลยเอา ต้นกล้ามา เอาเมล็ดพันธุ์มาเพาะต้นกล้า รากเยอะมาก เพราะว่า ดินเพาะกล้าเนี่ย คือ ในขี้เถ้าเนาะในขี้เถ้าจะมีความร่วนซุย มีความร่วนซุยก็เลยทำให้ เมล็ดกล้าเนี่ยเขา เกิดการ ขยายรากได้เร็วนะคะขยายรากได้ดีแล้วก็ ต้นกล้าก็ ดูดซึมธาตุสารอาหารได้ดีเพราะว่าดินร่วนซุย แล้วใน ขี้เถ้าเนี่ยเขาจะ มีความเป็นด่าง ก็ทำให้เมล็ดกล้าของเราเนี่ยไม่เป็นเชื้อรา ใช่ไหมไม่เป็นเชื้อรา เราย้ายต้นกล้าในช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ ในช่วงเวลา ที่ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว นะ เพราะว่า จะทำให้ ต้นพืชต้นกล้าเนี่ย เกิดการพักตัว ไม่เหี่ยวเฉา ก็เลยต้องย้ายช่วงเย็น นี่คือต้นกล้า10 วัน รากเยอะนะเพื่อนนะ รากขยายดีมากๆ เราเตรียมถุง เตรียมดินมา ถุงละ1ต้นเนาะ20ต้น นะ เราเตรียมที่จะเพาะ20ต้น เราก็ ประมาณว่า ถ้า อัตราการเกิดการรอดเนาะอัตราการรอด เรา จะประมาณการรอดเพียง สัก10ต้น และนี่คือต้นกล้าที่เราย้ายเสร็จแล้ว20ต้น เราจะนำต้นกล้าที่ย้ายแล้วไปไว้ในที่ร่มรำไร เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกครั้งในคลิปถัดไปนะคะ